โซเชียล แห่แชร์ รูปแต่งงานของอาม่ากับหนุ่มรุ่นหลาน เมื่อไม่นานมานี้ได้มีการแชร์รูปถ่ายของคุณย่าสวมชุดแต่งงานกับหนุ่มหล่อรุ่นหลานไปทั่วโลกออนไลน์ของประเทศจีน โดยเบื้องหลังของรูปถ่ายนี้มันแฝงไปด้วยเรื่องราวสุดอบอุ่นหัวใจ หนุ่มคนนี้มีชื่อว่าจางเจียกัง นักดับเพลิงจากเขตเฟินอีมณฑลเจียงซีวัย 24 ปี ส่วนคุณย่ามีชื่อว่าถังไช่อิง อายุ 85 ปี ทั้งคู่มีอายุห่างกันถึง 61 ปี แต่นั่นก็ไม่ใช่อายุห่างของคู่รัก แต่เป็นอายุห่างของคุณย่ากับหลานต่างหากโดยจางได้กล่าวว่าคุณย่าไม่เคยได้สวมชุดแต่งงานเลยสักครั้งในชีวิต คุณย่าเป็นคนรักสวยรักงามมาก แต่เพราะต้องดูแลครอบครัวจึงทำให้ไม่มีโอกาสได้ดูแลตัวเอง หลานชายจึงได้จัดเซอร์ไพรส์ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งให้กับคุณปู่คุณย่าถัง แต่วันนั้นคุณปู่ไม่สามารถมาได้ เนื่องจากเหตุผลด้านสุขภาพ เขาไม่อยากให้สิ่งที่เตรียมมามันสูญเปล่า จึงสวมเครื่องแบบไปถ่ายรูปเป็นเพื่อนคุณย่า ตอนที่เห็นรูปนี้คุณย่าเขินอายเล็กน้อย แต่ก็มีความสุขมากเขาพอใจกับชีวิตในตอนนี้มาก ความปรารถนาของเขาก็คือคุณย่าถังมีสุขภาพแข็งแรง มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น และเขายังยกย่องหัวใจของคุณย่าที่ถึงแม้จะเรียนจบแค่ชั้นประถม แต่ก็มีจิตใจที่งดงาม เปี่ยมด้วยการให้ ถึงแม้เธอจะตัวเล็ก แต่เธอสามารถทำหลายสิ่งได้ โดยหัวใจที่เข้มแข็งของเธอ